สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะมาเยียะตำบ่าแตงปลาร้ากั๋นนะเจ้า เริ่มแรกนะเจ้า เฮาก็เตรียมครกมา ใส่กระเทียมลงไปประมาณสี่กีบ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็พริกสดประมาณแปดแก่นนะเจ้า แล้วก็ตำหื้อแหลกนะเจ้า เฮาก็ตำ ตำ ตำหื้อพริกแหลกเนาะ เข้ากั๋นดีเนาะ แล้วก็จากนั้นก็จะใส่อันผงนัวนะเจ้า ใส่ผงนัวป๋ายจ๊อนนะเจ้า แล้วก็ต๋ามด้วยน้ำต๋าลปี๊บเนาะ ก็ใส่ประมาณ 1 จ๊อนเจ้า ก็ต๋ามด้วยน้ำป๋านะเจ้า แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะ ขาดบ่ได้นะเจ้า น้ำปลาร้าแม่กิ๊ฟก็ใจ๊ของพิมรี่พายสองปากน้อยนะเจ้า แล้วก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปสามกีบเจ้า ก็จะเปรี้ยวพอดีเนาะ แล้วก็อันหั่นมะเขือเทศลงไปหนึ่งแก่นนะเจ้า วันนี้มีมะเขือเทศแก่นใหญ่นะเจ้า แล้วก็ตำเนาะ หื้อน้ำต๋าลปี๊บละลายเข้ากั๋นดีนะเจ้า จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะสับบ่าแตงเนาะ บ่าแตงแม่กิ๊ฟก็จะล้างแล้วเรียบร้อยนะเจ้า ก็ปาดหัวแล้วก็สับ สับ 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 แม่กิ๊ฟก็บ่ชอบปอกเปลือกเนาะ ชอบกิ๋นทั้งเปลือก กรอบดีนะเจ้า แล้วก็จะชอบแบบว่าชิ้นใหญ่ๆ เนาะ จะบ่ชอบชิ้นเล็กๆ นะเจ้า มันจะกรุบกรอบหวาน บ่าแตง นัวๆ น้ำปลาร้าเข้ากั๋นดีขนาด <laughs> นี่เจ้า ก็อันตังใต้เฮาก็จะบ่เอาเนาะ มันจะขมนะเจ้า ก็เรียบร้อยแล้วก็ตำหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า ตำบ่หื้อบ่ดีก็ปอเนาะ แล้วก็อันมาจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยเจ้า น้ำก็จะนักหน้อยเนาะ น้ำบ่าแตงออกมานะเจ้า เอาไว้หีบเนาะ เหมาะขนาด <laughs> ก็อันน้ำปลาร้าพิมรี่พายก็จะนัวๆ นะเจ้า อร่อยมากเจ้า ก็จะโรยป๋ากรอบลงไปเพิ่มอรรถรสนะเจ้า วันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า